สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 16 เมษายน 2564 นะคะ ซึ่งราคาทองปรับครั้งที่ 2 นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมเมื่อเช้าอยู่ที่ 250 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองครั้งที่ 2 ณ เวลา 10:59 น.ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 26,100 บาท รับซื้อล่าสุดอยู่ที่ 26,000 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 26,600 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,229 บาท 44 สตางค์ ปรับขึ้น 50 บาทค่ะ และ spot gold ล่าสุดนะคะ ปรับขึ้นจากเมื่อเช้าอยู่ที่ 4 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1764.10 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1764.286 ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.03% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 31.232 บวกขึ้นอยู่ที่ 0.30% ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ